บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด จ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท วันที่ เก้า กรกฎาคม วันนี้วันสุดท้าย และวันนี้จะมาบอกวิธีการเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาทว่าเข้าแล้วหรือยังได้ด้วยตัวเองง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองใจกระจายข่าว คลิปนี้จะมาอัปเดตเงินเยียวยาบัตรคนจน จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทไปแล้วด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ที่สำคัญส่องใจกระจายข่าวลงคลิปใหม่ๆทุกวัน หากพี่ๆท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยสามารถสอบถาม หรือใครได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทไปแล้ว หรือว่ายังไม่เคยได้รับเงินเลยเนี่ย สามารถกดแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะบัตรคนจนจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทวันสุดท้าย เก้า กรกฎาคมนี้ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พร้อมเช็ควิธีตรวจสอบเงินเยียวยา สอง วิธีที่สามารถทำได้เองง่ายๆ ถึงกำหนดวันสุดท้ายของการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม หกสาม นายละวันแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมากระทรวงการคลังและกรมบัญชีกลาง ได้พิจารณาเห็นชอบโครงการผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือตามมาตรการอื่นของรัฐ ให้ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทจำนวน หนึ่ง เดือน ซึ่งได้ข้อสรุปว่ากรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ถือบัตรในวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคม หกสาม จำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านราย จากจำนวนผู้ถือบัตร สิบสี่จุดหก ล้านราย โดยใช้งบประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทในการดำเนินการ ทั้งนี้รูปแบบของการจ่ายเงินเยียวยานั้นจะจ่ายให้รวดเดียว สามพัน บาท ผ่านบัตรสำหรับวิธีเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ สำหรับวิธีเช็คเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ กรณีที่หนึ่งนะคะ ทำได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย สำหรับใครที่สะดวกเดินทางไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย สามารถทำได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย และกดรหัส หก หลัก สอง เมื่อหน้าจอขึ้นหน้าเมนูหลักให้เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม เลือกขอดูยอดเงินคงเหลือ เราก็จะรู้ว่าปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือเท่าไร และรู้ว่าเงินเยียวยา สามพัน บาทถูกโอนเข้ามาหรือไม่ นอกจากนี้หากต้องการถอนเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากขั้นตอนที่ สาม สามารถเลือกกดคำว่าต้องการเพื่อใช้บริการอื่นๆ หน้าจอก็จะกลับไปที่หน้าเมนูหลัก จากนั้นก็เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดิม และเลือกการถอนเงิน อีกช่องทางในการตรวจสอบเงินเยียวยา สามพัน บาทว่าเราได้รับแล้วหรือไม่ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนนั่นคือการโทรศัพท์ไปที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรคนจนเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ย้ำอีกครั้งนะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติ หลังจากนั้นเลือกกด สาม เพื่อตรวจสอบวงเงินคงเหลือ และต่อด้วยการกด หนึ่ง กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งระบบจะให้กรอกเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะเป็นหมายเลข สิบหก หลัก ซึ่งสามารถดูได้จากหน้าบัตร หรือกรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก็ได้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท วันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของทางช่องค่ะ สำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ